สวัสดีครับอยู่กับเกม Bleach Brave Souls กันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาเปิดตั๋วกาชาเงินแก้เบื่อนะ มา <coughs> ผมมีอยู่ 1,555 ใบ ใจจริงผมอยากจะเก็บให้ถึงประมาณสัก 2,000 ใบหรือประมาณ 1,800 นะแต่ไม่เป็นไร ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำนะก็เดี๋ยว ผมจะมา <coughs> เปิดตั๋วเงิน วัดดวงกันอีกว่า การเปิดกาชารอบนี้ของผมนะว่าผมจะยังมีดวงอยู่ไหมกับ ตั๋วเงิน กาชาตั๋วเงินของเรา โอเค ก็คลิปก่อนหน้าที่ผมเปิดมานะ ผมบอกก่อนเลยว่าผมได้5ดาวติดกันมาตลอดเลยก็คือ มี5ดาวออกมาตัวหนึ่งอย่างน้อยผมได้ตัวหนึ่ง แต่วันนี้ จะได้หรือไม่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะยังมีดวงอยู่หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวผม เปิดเศษก่อนนะ เปิดเศษ50ก่อน มา100ใบ ผมมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ ดวงไม่ค่อยดี เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมืด คือมันมืดนานมากมืดเหมือนจะมาแต่ก็ไม่มา คือถ้าเปิดตั๋วเงินนะเพื่อนๆสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะ คือถ้ามันมืดนานๆแล้วผีเสื้อบินเนี่ย คือมาแน่นอน5ดาวมาแน่นอนสำหรับตั๋วเงินนะ มันมืดนาน2ครั้งแล้วแต่ก็ไม่ใช่ มืดนานและเพลงดับนะ ไป 1,555 ใบดูดิจะได้ไหม นะผมเหลืออีก 1,105 ใบ ไปกันต่อ มืดนานมากอะใจหาย รอบนี้มีความรู้สึกแปลกๆ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยดีเกม มาหน่อยมาหน่อยดวงหมดแล้วเหรอ คือมันมืดนานหน่อยผมก็มีลุ้นแล้วนะ ไม่มา ไม่มา ถ้าเพลงขึ้นก็คือไม่มาเลย ถ้าเพลงดับไปนานมาแน่ ไม่มา มา เพื่อนๆ500ใบสุดท้ายละ ไม่มา ไปกันต่อ300ใบ300ใบสุดท้ายเพื่อนๆผมคิดว่าดวงผมรอบนี้ น่าจะไม่มี <laughs> ใช้ดวงเปิดตัวเงินมาเยอะแล้ว รอบนี้น่าจะหมดละ ผมน่าจะเปิดน้อยไปนะผมน่าจะสัก 1,800 หรือไม่ก็ 2,000 ไปเลย ไป100ใบสุดท้ายละ มาไหม ไม่มา โอเค5ใบสุดท้าย โอเคหมด ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ การเปิดกาชาตัวเงินนะ 1,555 ใบรอบนี้ของผมก็คือ ไม่ออกนะ5ดาว รอบนี้ดวงผมไม่มีจริงๆแต่ก่อนหน้านี้ผมเปิดมันก็ออกตลอดนะ ออกติดๆกันเลยอะ5ดาวมีอยู่ครั้งนึงก็ออก2ตัวเลย แต่สำหรับคลิปนี้ไม่ออกนะครับ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม